ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครอบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันศุกร์ครับ มีลงสนามทั้งหมด ห้า คู่ครับ และ สอง คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์ในช่องจารย์เจ NBA ครับ คู่แรก Memphis Grizzlies มีดูครับดวลกับทางด้าน Houston Rockets ครับ เก้าโมงครึ่ง ส่วนคู่ต่อมาที่หยิบยกมาวิเคราะห์ Portland Trail Blazers การท่าเรือดวลกับ Orlando Magic สิบโมงเช้า ไปที่การแข่งขันในคู่แรก Memphis Grizzlies หมีดุวันนี้เปิดบ้านดวลกับจรวด Houston Rockets ครับ โดยเจ้าบ้าน Memphis Grizzlies ชนะ สามสิบเอ็ด แพ้ สิบหก เกมรั้งอันดับ สาม ในสายตะวันตก ส่วน Houston Rockets ชนะ สามสิบสอง แพ้ สิบสี่ เกมรั้งอันดับ สอง ในสายตะวันตกครับอยู่สายเดียวกันครับ โดยผู้เล่น line up ตัวต่อตัว point guard จาโมแรนดวลกับเจ้าอ้วนเฟร็ดแวนวีดตำแหน่งนี้ส่วนตัวชอบจาโมแรนมากกว่าครับ ไปที่shooting guard เดสมอนด์เบนครับ มือยิง สาม แต้มของทางด้านหมีครับ ดวลกับจาเลนกรีนครับ ลูกครบเครื่องก็ต้องยกให้กับทางด้านจาเลนกรีนครับ เดสมอนด์เบนจะได้เรื่องความแม่นยำในการยิง สาม Small forward จาเลนเวลส์ครับ วันนี้จะได้ดวลกับอาเมนทอมสัน คู่นี้ถือว่าสูสีครับ ส่วน Power Forward ครับ เจ้าพ่อเกมรับอย่างจาเรนแจ็กสันจูเนียร์จะได้ดวลกับเพื่อนเก่าสมัยอยู่เมมฟิสครับดิลอนบรูคส์เป็นตัวป่วนซึ่งมีความโดดเด่นเรื่องของเกมรับเช่นกัน แต่ส่วนตัวมองว่าจาเรนแจ็กสันเหนือกว่า และเซนเตอร์แซกอีดี้จะได้ดวลกับเซนเตอร์ชาวตุรกีอัลเพรเซนกุลครับ ตำแหน่งนี้ผมชอบอัลเพรเซนกุลมากกว่าครับ ผู้เล่นบาดเจ็บนะฮะฝั่งเจ้าบ้านมีมาคัสสมาร์ทส่วนทีมเยือนเป็นทางด้านจาบารีสมิธจูเนียร์โดย key matchup ตัวตัดสินเกมฝั่งเจ้าบ้านแม่ทัพจาโมแรนวันนี้จะได้ดวลกับจาเลนกรีนครับ shooting guard ของ Houston โดยจาโมแรนซีซั่นนี้ ยี่สิบจุดสาม แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์field goal สี่สิบห้า ส่วนทางด้านจาเลนกรีนครับสถิติในซีซั่นนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดา ยี่สิบเอ็ดจุดสาม แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์field goal สี่สิบสาม ในแง่ของผลงานทีมครับเมมฟิสกริซลี่เป็นทีมที่มีเกมบุกอันดับหนึ่งของลีกครับทำสกอร์ได้ต่อเกม หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสาม แต้มต่อเกมครับ ส่วน Houston อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้า แต่ Houston จะได้เปรียบในเรื่องของ Defensive Rating ครับ เกมรับถือว่าดีกว่าเมมฟิสครับ เสียแต้มต่อเกม หนึ่งร้อยแปดจุดสอง เท่านั้น การพบเจอกันครั้งหลังสุด สิบสี่ มกราคมชัยชนะตกเป็นของ Houston Rockets เล่นในบ้านเบียดชนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยสิบแปด แต่เกมนี้ผมคิดว่ามีครับเมมฟิสกริซลี่น่าจะล้างตาได้เอาชนะ Houston ได้อย่างน้อย ห้า คะแนนครับ ไปที่คู่ที่ สอง กันต่อครับ การพบกันระหว่างการท่าเรือพอร์ตแลนด์เทรลเบเซอร์ วันนี้เปิดบ้านดวลกับออร์แลนโดเมจิกครับ โดยการท่าเรือพอร์ตแลนด์เทรลเบเซอร์อยู่ในอันดับ สิบสาม สายตะวันตกชนะ สิบแปด แพ้ ยี่สิบเก้า ส่วนออร์แลนโดเมจิกทีมอันดับ เจ็ด ในสายตะวันออกชนะ ยี่สิบสี่ แพ้ ยี่สิบสี่ ผู้เล่นตัวต่อตัวตำแหน่งต่อตำแหน่ง point guard เอนโทนีไซมอนจะได้ดวลกับจาเลนซักครับ ซึ่งสถานะขึ้นเป็น day to day ครับ ตำแหน่งนี้เอนโทนีไซมอนโดดเด่นกว่าเรื่องของเกมรุก ไปกันต่อที่shooting guard หน้าหล่ออย่างเดนนี่เอเจียของพอร์ตแลนด์ดวลกับเคนทาเวียสคาเวลโป๊ป เค ซี พี ตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีครับ ส่วน small forward โทมานี่คาเมราดาวรุ่งของพอร์ตแลนด์จะได้ดวลกับแม่ทัพอย่างแฟรงค์วากเนอร์ ตำแหน่งนี้นักบาสเยอรมันอย่างแฟรงค์วากเนอร์ถือว่ากินขาด ส่วน power forward ครับแม่ทัพอีกหนึ่งคนของพอร์ตแลนด์อย่างเยเรมี่แกรนต์จะได้ดวลกับอดีตดราฟต์อันดับหนึ่งอย่างเปาโลแบนเคโร ตำแหน่งนี้ผมชอบเปาโลแบนเคโรมากกว่า ส่วน ดี เอ วันนี้ครับเดนเรเอตันของพอร์ตแลนด์จะได้ดวลกับเวนเดลคาร์เทอร์จูเนียร์ตำแหน่งนี้มองว่าเจ้าบ้านได้เปรียบครับ Key MATCHUP ตัวตัดสินเกมในวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านขอหยิบยกแม่ทัพอย่างแอนโทนีไซมอนซีซั่นนี้ สิบแปดจุดห้า แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบสาม วันนี้จะได้ดวลกับอดีตดราฟต์อันดับหนึ่งอย่างปาโลแบนเคโรซีซั่นนี้ ยี่สิบสามจุดเก้า แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบสี่ ครับ rebound ได้ต่อเกมถึง เจ็ดจุดเก้า ครั้ง ข้อดีของออร์แลนโดเมจิกคือเกมรับครับ Defensive Rating อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดเก้า แต้มต่อเกมครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีเกมรับดีมากครับ โดยตอนนี้เป็นเกมรับอันดับ สอง ของลีก ส่วน Portland Trail Blazers ครับไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ทั้ง Defensive Rating แล้วก็ Offensive Rating ครับ แม้ ห้า เกมหลังสุด Portland จะแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นก็ตามครับ ถ้าเทียบผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งในเกมนี้ก็ยังมองว่าทีมเยือนอย่างออร์แลนโดเมจิกครับดูดีกว่าครับ และวันนี้ทุกสำนักมองว่าทีมเยือนออร์แลนโดเมจิกเป็นต่ออยู่ถึง ห้า แต้มครับ แม้เกมล่าสุดจะเพิ่งพ่ายแพ้กับไมอามี่มาก็ตาม และผมก็เห็นด้วยตามน้ำต่อยืนฝั่งเปาโลแบนเคโรชนะได้อย่างน้อย ห้า คะแนน สรุปทัศนะของจารย์เจอีกครั้งวันนี้ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า NBA ลงสนามทั้งหมด ห้า คู่ สอง คู่ที่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจารย์เจ NBA Memphis Grizzlies ดวลเดือดกับ Houston Rockets แม้จะเป็นเกมที่สูสีแต่วันนี้ขอยืนฝั่งเจ้าบ้านชนะได้อย่างน้อย ห้า แต้มครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับออร์แลนโดเมจิกเป็นทีมที่ดีกว่าพอร์ตแลนด์บุกมาชนะได้ ห้า แต้มอย่างน้อย
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ